สวัสดีค่ะทุกคน เปิดคลิปมาก็อยู่ข้างถนนเลยนะคะ ไปทำงานค่ะทุกคน อันนี้ใช้วิธีในการเดินเอานะคะ เมื่อคราวที่แล้ว เอ้ยขอโทษค่ะ เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะว่า อันนี้เป็นที่ทำงาน ที่สามนะคะ แห่งที่สามของช่อเนาะ พลัดที่สามก็คือที่ที่สามนะคะ ช่อก็จะมีตอนนี้มีอยู่สามที่นะคะ ที่ช่อทำงานเก่งเวอร์ <laughs> ก็จะมีอยู่ที่ Scandic นะคะ แล้วก็ Quality แล้วก็ Karlatornet นะคะ ก็สามที่ วันนี้ก็ไปที่ Karlatornet นะคะ อยู่ข้างหลังเขาบ้านช่อเองค่ะทุกคน เพราะว่าช่อเคยเดิน ช่อเคยลอง นั่งรถนะคะ มันนั่งรถประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ เพราะว่าเขาทำถนนรถมันก็ต้องอ้อมเนาะ มันใช้เวลาในการนั่งรถอ่ะ สี่สิบ นาที แล้ว ถ้าเราเดิน ถ้าช่อเดินนะคะ มันใช้เวลาแค่ ยี่สิบสอง นาที <laughs> ช่อก็เลยเลือกที่จะเดินเอาค่ะทุกคนออกกำลังกายด้วย แล้ววันนี้นะคะ มันเป็นเสาร์อาทิตย์เนาะ ก็ไม่ค่อยมีรถ ไม่ค่อยมีคนนะคะทุกคน เหนื่อย <laughs> แต่ก็คือเวลาเงินเดือนออกมาแล้วคือมันชื่นใจอะทุกคน เพราะว่ามันได้ สองต่ออะค่ะ มันได้เงินเดือนสองต่อ แต่ก็ถามว่าเสียภาษีไหมก็เยอะอยู่ <laughs> เดี๋ยวนะ อันเนี้ยคือทางไปที่ทำงานช่อนะคะ เดี๋ยวหันหลังก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บหมุนกล้องเร็ว อันเนี้ยคือตึกบ้านช่อนะคะ นู่น ไม่ใช่ตรงนี้นะคะ นู่น ข้างหลังนู่นนะคะ ช่อออกจากบ้านตอนแปดโมงครึ่งนะคะ แปดโมง แปดโมงยี่สิบเก้า ช่อออกจากประตูหน้าบ้าน ดูนะทุกคน วันเสาร์วันอาทิตย์อะวันนี้วัน วันนี้วันอาทิตย์ที่ เอ้ย วันขอโทษค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่ห้านะคะ ไม่มีคนเลย <laughs> เงียบ เอาเราเดินทางจักรยานละ อันนี้ก็จะเป็นทางจักรยาน นี้ก็จะเป็นทางคนเดินนะคะ เราก็จะเดินทางนี้นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยไปถึงที่ทำงานนะคะ เดี๋ยวช่อจะแวะให้ดูเป็นบางช่วงบางตอนนะคะ ไป เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตจำจำจำก่อน นี่ <laughs> นะคะทุกคนจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ก่อสร้างตรงนี้นะคะ รถมันก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะ ถ้าไปที่ทำงานช่อน่ะมันใช้เวลาแค่สิบนาที แล้วทีเนี้ย พอเขาก่อสร้างปุ๊บ รถต้องเลี้ยวขวาไปตรงนู้นนะคะ แล้วทีเนี้ยมันอ้อมมาค่ะทุกคน จากเวลาแค่สิบนาทีก็กลายเป็น สี่สิบนาทีอย่างที่ช่อบอกนะคะ นี่ เป็นอย่างนี้นะคะ เขาก็สร้าง ก็จะให้จักรยานหรือว่าคนอ่ะเดินได้ แต่ว่ารถยังวิ่งไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังไม่เสร็จ เป็น Volvo Group ค่ะ Volvo มีหลายสาขามากเลยนะคะ ดูเขาทำงานกันทุกคน เสาร์อาทิตย์ก็ทำงานนะ ได้ dubbel เย้ <laughs> ก็จะเป็นทางแบบนี้นะคะ สวยไหม นี่นะคะ วันนี้ลมแรงนะคะทุกคนลมแรงแล้วก็ เหมือนเขาเรียกอะไรนะ ฝนจะมาค่ะ เอาจริงๆนะทุกคนแต่ก่อนนะตรงนี้สูงมากเลยนะคะทางทางเดินทางขึ้นเขาคือแล้วก็สูงมากแต่ว่าเขาใช้วิธีในการผ่านะคะทุกคนผ่าเลย <laughs> ไม่มีการระเบิดนะคะเขาใช้อะไรสักอย่างนี่แหละผ่าเนาะสามารถเจาะได้ทุกคนก็คือจากที่ว่าชันๆสูงๆขึ้นอย่างเงี้ยเป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่เห็นนี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นป่านะคะเป็นป่าหมดเลยเป็นป่ายอดผาผักบุ้งอะค่ะแต่ตอนนี้ก็คือโล่งเป็นอย่างนี้เลยค่ะทุกคน น่าจะเอาไว้ให้คน เดินไหมไม่หรอกมันเป็นวงเวียนนะคะน่าจะเป็นทางรถวิ่งแหละ เนาะเป็นทางรถวิ่งค่ะทุกคน แล้วก็คือแต่แด้ นี่คือโรงแรมช่อนะคะเอ้ยขอโทษค่ะนี่คือที่ทำงานใหม่ของช่อนะคะตึกสูงๆนี้เลยจ้า ทำงานตึกสูงขนาดนี้แต่ก็เป็นแค่พนักงาน ทำความสะอาดนะคะ <laughs> แต่ก็ภูมิใจค่ะทุกคน เนาะอันนี้คือเขาหลังบ้านช่อนะคะ มันก็จะมีที่ปีนขึ้นไปนะแต่ว่ามันอันตรายเด้อ มันก็จะแบบว่ามีที่ปีนขึ้นไป ข้างบนนั้นนะคะแล้วก็เดินลงบ้านช่อได้เลย จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าช่อมีจักรยานนะแฟนไม่ให้ปั่นนะบอกว่าอันตรายช่อก็ไม่รู้ว่ามันจะอันตรายอะไร อยากปั่นจักรยานมาค่ะทุกคนดูทางนะอันนี้คือทางคนทางตรงนี้คือทางคนเดินนะคะส่วนตรงนั้นคือทางปั่นจักรยานนะคะอันนี้ทางลงนะเดี๋ยวจะให้ดูทางขึ้น ไม่ชันเลยค่ะทุกคนไม่ชันเลยนะคะแต่ก่อนคือชันมาก แต่ก่อนคือชันมากค่ะอันนี้ถนนยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จนะคะเขาก็เลยกั้นแบบนี้ไว้อุ้ยแดดออก ขอบคุณค่ะ ให้ดูเลย เพราะว่าไหนๆก็จะออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่ทำงานเขาก็ไม่ทราบหรอกค่ะว่าช่อนะทำงานอยู่สามที่นะคะ ช่อก็ทำงานแต่ว่าโรงแรมเนี้ยกับโรงแรม Quality น่ะมันเป็นบริษัทเดียวกันนะคะมันเป็นบริษัทที่เขา เอ่อ อ่าเขาเรียกอะไรนะคะเป็นบริษัทที่ทำความสะอาดอะค่ะเหมือนว่าโรงแรมเขาไปซื้อเขาไปซื้อบริษัทนี้มาให้มาทำความสะอาดโรงแรมเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะไม่ยุ่งโรงแรมเขาจะไม่ยุ่งนะคะว่าเอ่อคุณจะมีพนักงานกี่คนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบริษัทจะต้องเป็นคนหางานเองค่ะ นี่นะคะ ช่อก็ถาม ว่าเอาคนไหมถ้าเกิดว่าเอาคนเนี่ยช่อมีคนนะอะไรอย่างเงี้ยอยากเอาอยากดึงคนมาทำงานเพราะว่าคนที่โดนปลดอ่ะกว่าเขาจะเรียกตัวกลับไปช่อก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ช่อก็อยากจะเอาเข้ามานะคะ อันเนี้ยเดินไปตรงนี้เสร็จนะคะทุกคนเห็นผู้หญิงที่ลากลูกไหมเมื่อกี้เนี้ย เราขึ้นสะพานนะคะ กี่โมงแล้วอะ เก้าโมงเอ้ยแปดโมงสี่สิบห้าค่ะก็ใช้เวลาในการเดินมาจนถึงตรงเนี้ยสิบห้านาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวนะ คือเสาร์อาทิตย์อะมันไม่ค่อยมีรถอะวิ่งเยอะเท่าไหร่ค่ะทุกคนจะส่วนน้อยมาก เดี๋ยวขออนุญาตข้ามมองซ้ายมองขวาวิ่งจ้า <laughs> แต่ก่อนมันเป็นทางม้าลายแต่เดี๋ยวนี้เขาเอาทางม้าลายออกแล้วค่ะ <laughs> วิ่งเอา เดี๋ยวให้ทุกคนดูแบบจุกๆไปเลยว่าช่อเดินจากบ้านมาตรงเนี้ยทำงานอะนานเท่าไหร่ ไกลไหม น่ากลัวหรือเปล่านะคะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะทุกคน นี่นะคะ ทำไมช่อถึงเลือกที่อยากจะปั่นจักรยานทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดว่าปั่นจักรยานอะจากที่ช่อเดินอะยี่สิบสองนาทีอะจากบ้านมาที่ทำงานอะถ้าปั่นจักรยานมันใช้แค่เจ็ดนาทีเองนะ <laughs> เพราะว่ามันลงเขา นี่ เห็นไหมคะสะพาน สะพานข้ามอ่าสะพานข้ามทางค่ะ พอสะพานข้ามทางเสร็จก็จะไปทางนี้นะคะ แดดหายละตึกบังแดด <laughs> ตึกบังแดด โอ้ กว่าจะขึ้น <laughs> หายใจจะไม่ทัน จมูกใหญ่แต่ก็หายใจไม่ทัน นี่นะคะ สวยมากทุกคน รถไฟส่งของขบวนยาวจากขบวนนี้ ยาวมากค่ะ ยาวจริงนะ <coughs> นี่ เหนื่อยเลยเหนื่อยเลย เป็นแบบนี้นะคะ ที่นี่สวีเดน <laughs> ปกติคนถ้าคนแบบว่าทำงานเหมือนแฟนช่ออย่างเงี้ยเขาจะไม่เขาจะไม่ทำงานเสาร์อาทิตย์กันนะคะ นี่นะคะถ้าเกิดว่าช่อปั่นจักรยานมาเด้อช่อจะต้องไปทางนี้ค่ะทุกคนถ้าปั่นจักรยานมานะช่อจะต้องอ้อมลงไปทางนี้แล้วก็ทะลุปั๊มนะคะออกทางโน้นแต่ช่อเดินมาค่ะ <laughs> มันจะมีทางลงตรงนี้ด้วยค่ะทุกคน สำหรับคนที่เดินมาเด้อ นี่นะคะลงตรงนี้ แล้วก็ออกถนนโน้นเดินไปตรงนี้แล้วก็ถึงที่ทำงานค่ะ โรงแรมคือเยอะนะคะแถวนี้แต่ว่าโรงแรมเขาเออจะมีโรงแรมที่แบบว่าสามารถดึงลูกค้าประจำได้อะไรอย่างนี้นะคะมันยากมากเลยนะทุกคนขนาดโรงแรมสแกนดิกอะยังปลดพนักงานเลย นี่ก็ถึงที่ทำงานช่อแล้วนะคะ ตึกสูงเฉียดฟ้า เก้าสิบเก้า รถเอ่อรถเอ่อเขาเรียกอะไรนะคะ รถบัสนะคะเก้าเก้าก็วิ่งผ่านสามเอ็ดก็วิ่งผ่าน แต่ว่าสามเอ็ดอ่ะมันจะมาจอดตรงหน้าบ้านช่อตรงที่ว่าเขาก่อสร้างเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ช่อสามารถขึ้นตรงนั้นได้ แต่เก้าเก้านี่ช่อต้องไปข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถึงแล้วที่ทำงานเรานะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายๆคนนะจ๊ะ ไปแล้ว